อ่ะมองปกคลิปหนึ่งสั้น แล้วก็แปะหน้ามือถือตรงนี้
เออขอ perfect couple หน่อยได้ไหม
คืออะไร
ฮะ
อะไรคือ perfect couple ฮะ
คู่ช้อนส้อม
เออคือ อ่ะถ้างั้นเราโยกไปที่กล้องหลักนะฮะแหว
วันนี้เป็นวันสงกรานต์
ผ่านแล้วค่ะ
ครับ สวัสดีทุกคนนะฮะ วันนี้เราก็อยู่กับ vlog ของบ้าน Blue Beast เย้
พิงพอ
ฮะ
ผิดบ้าน
ขอโทษสังคมครับ เราอยู่กับบ้านปิงกปอ ที่มาของปิงปอนะฮะมันคือลูกปิงปองนั่นเองฮะ อยากจะรู้ว่าเชื่อมกันได้ไงนั้นต้องถามพี่โนเอลครับ
ก็เพราะว่า
เพราะว่า
เก่งสามารถอธิบายได้ครับ
ตามหลักวิทยาศาสตร์มันเป็นอย่างนี้
ครับ
อืม
พิงค์ว่าสีชมพู
เออ
พอว่าอะไร
พอแปลว่าอุ้ง
อืม
เป็นอุ้งสีชมพูและทุกคนรู้ไหมว่าทำไมมันถึงเกี่ยวกับปิงปอง
ทำไมครับ
อันนี้อินรู้
เฮ้ย
อืม
อินว่าพี่บุญตอบคำถามนี้ดีที่สุดครับ นี่โยงเหมือนตอนนั้น
ตามหลักการของจิตวิทยาแล้ว
อืม
พิงค์คือสีชมพู
อ่า
พอคืออุ้ง
อ่า
รวมกันได้แล้ว
เป็น
เป็นอะไรก็ไม่รู้ บอกเลยว่าทริปนี้ค่อนข้างยาวแน่นอนเพราะว่า มีกิจกรรมหลายอย่างเลย ไม่ว่าจะเป็นการที่เรามานั่งกิน การที่เราเล่นเกม
ไม่เกมวันนี้ก็คือ
บอกตามตรงว่าลืมชื่อแต่รู้วิธีเล่น
อ้าว
อ่า
จบ
อ่าเรื่องมีอยู่ว่า
มา วิธีเล่นคือมันจะมีคำอยู่สองประเภท
อืม
ซึ่งสองประเภทเนี่ยเป็นคำที่เหมือนกัน
อืม
อย่างเช่นคำว่าฟ้าผ่า
อืม
กับฟ้าแลบ
อ่าแป๊บแป๊บ
อืม
แบบบอกครับก็รู้ปั๊บ
ซึ่งมันจะมีเรา เราส่วนใหญ่ที่ได้คำเหมือนกัน แต่มันจะมีคนหนึ่งที่ได้คำไม่เหมือนกัน
อ่า
ทีเนี้ยเราจะผลัดกันพูดทีละคำพูดพูดทีละอย่าง ที่เกี่ยวกับคำที่เราได้ เช่น
อืม
ฟ้าผ่า อาจจะเป็นพูดเปรี้ยง
อืม
หรือพูดแฟบอะไรสักอย่าง
อ่า
แล้วแล้วสุดท้ายอะวนวนกันคนละสองรอบแล้วทีเนี้ย เราต้องมาดูว่าใครอ่ะที่น่าจะเป็นคนที่แปะคู่กับเรา
แล้วเราก็โหวตใช่ไหม
ลอง ลองดูแล้วก็โหวตกัน
แล้วก็โหวตว่าใครแปลก
ใช่
เหมือนเคยเห็นเหมือนเคยเห็นในในต่างประเทศไพ่ของทุกคนอยู่บนมือผมแล้ว ผมบอกเลย
คุณอยู่บ้าน
โชคชะตา
ขอให้โชคชะตา
ในกำ
อยู่ในกำมือของคุณ
บิน
เออ
ท้องฟ้าเลย
มีปีก
สดใส
จีบไม่ติด สบู่
ตาแปะ
กินหนอนเป็นอาหาร
อ๋อ
พูดได้
พูดเก่ง
เสียงดังจะสะผมไหมครับ
มีพิราบ
หล่อนดัง
เฮ้ย
พี่ยูพูดว่าเสียงอะไร
เสียงดัง
อ้าวเหรอ
หล่อนจะมีพิราบนะคะ
เออเหม็น
ทำมา
ชี้
จัดจัดจัด
สามสองหนึ่ง
เสมอ
ภูมิถิ่นเท่าไหร่สาม
เฮ้ยภูมิแพ้
เก่ง
อ๋อเออไม่
เก่ง คนคิดดีแล้วใช่ไหม
โอเคอ่ะภูมิถิ่นเฉลย
ใช่เปล่า
นกแก้ว
เรียบร้อย ใครเป็น spy
ทำไมให้นกแก้ว
เออ
อะไรอ่ะ
แก้ว
เอาขุนทองก็ลอง
นกแก้วนกแก้ว
อันนี้ยากอ่ะ
อันนี้ก็สบู่นกแก้วไง
เออก็เลยงงว่าทำไมถึงว่าหกครั้ง
เอาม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 า
หยิบ
เมื่อกี้วินชนะ
เอาอีกแล้ว
What
ว้า
แล้วต่อ Apes together strong
วิกเตอร์
บาท
ฮะ
บาทเลยวะ
บาท
บาท
กินกล้วยกินกล้วย
โหวตเลยไหม โหวตเลยไหมอ๋ออ๋ออันนี้
อีโมจิตัวเองอีโมจิตัวเอง อันนี้คือใบแล้วนะใบแล้วนะอีโมจิตัวเองนะ
คนเยอะ
ก่อนคน
รักจริง
เออ
โอ้โหนกต้องอยู่ใน
ๆ ใจอยากล้างจานอะไรดิ
เออ
ตื้อตื้อ
ต้องต้องต้อง
ตื้อตื้อ
สามสองหนึ่ง
โดมิโน
รังตัง
อันนี้มีโอกาสที่จะบอกเรียกว่าเป็นใคร
อ่ะลองอีกสักรอบไปสักรอบมาใครใครใคร
ตั้งสองสามพี่บุญโดนหนึ่งเมื่อกี้
บุญออกพอบุญ
บุญเนียนอ่ะเนียนเก่ง
กินของ
เออเกือบแล้วเกือบแล้ว
ล้างจาน
เรียบร้อย
ฮะไม่แต่แต่แต่นี่ชนะเนี่ย
ใช่ใช่ใช่
เออ
เรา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 
เออ
เสร็จต่อไป
อันนี้ไง
คุณโคตรเนียน
บาท อุ นกต้องอยู่ในรัง
โอ้โหยากเกินยากเกิน
ฆ่ากันเอง
เออ
เดี๋ยวสุดท้ายมาให้
ไม่เอาแล้วมันสบายบ่อย
finale แล้ว สี่ขา
เมาคลี
ปอกคอ
เลยลงด้วยหน่อย
วอลเปเปอร์โทรศัพท์ฉัน
เหมือนจะรู้แล้วใคร
เลีย
ฮะ
ชอบเลีย
พี่คิน
อ่า
กินเนื้อ
น่ารัก
ถูกปิด
ชิบาบ้า
จบแล้ว
เอาละเอามาโหวต สามสอง
เอางี้ทุกคนฟังก่อน ทุกคนฟังก่อน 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 ผมมีเหตุผล
อ๋อ
ที่พี่โนเอลจะเป็น เพราะพี่โนเอลบอกว่าเป็นเมาคี
เดี๋ยวพี่มอย
และเมาคี
กินเนื้ออีก
เป็นสิ่งนั้นเหรอ ทุกคนคิดดู
เอางี้นะ
อ๋อ
ทุกคน ทุกคน ทุกคน
เมาคี
นับหนึ่งสองสามแล้วชี้พร้อมกัน ทุกคนเชื่อใจผม
แต่แต่แต่
หนึ่งสองสาม
โอเค
อ่ะเนื่องจากว่าบุญเป็นคนที่ชนะเกมที่แล้วนะครับด้วยแต้มสามแต้มถูกไหม
ได้
เพราะฉะนั้นบุญจะเป็นคนที่ตัดสินชะตาของพวกเราในเกมต่อไปนะครับ ซึ่งวิธีเล่นการต่อไป วิธีการเล่นเกมต่อไปนี้ ก็คือเราจะมีเลมอนอยู่สองลูก
เออ
สองซี่เราจะหาคนแพ้สองคนเพื่อไปล้างจานนะครับ โดยที่บุญจะไม่ต้องล้างแล้ว ทีนี้บุญจะเป็นคนเลือกหมวดหมู่ this or that ก็คืออย่างเช่นภูเขาหรือทะเล สมมติพูดภูเขาทะเลนับสามสองหนึ่งให้ทุกคนพูด ให้ทุกคนเดาว่าส่วนใหญ่จะเลือกอะไรไล่พูดขึ้นมา พร้อมกัน
อืม
ทีนี้ถ้าเกิดว่าคนที่เลือกเป็นส่วนมากจะรอด
อืม
คนที่เลือกเป็นส่วนน้อย จะต้องเอามะนาวนี้ถือไว้ที่ตัวเอง
สองลูก
เราสมมติเราเล่นกันสักห้าเกม ถ้าเกิดว่า จบเกมจบห้าตาเนี่ยมะนาวอยู่ที่ใครสองคนนั้นแพ้
ตายแล้ว
แต่พี่โนเอลโชคดีมากเลยนะเนี่ย
กดนี้โหดไปปะ
จริงแบบ
เพราะว่าอยู่แพ้แต่อยู่ก็ต้องรอดกับเกมนี้มีโอกาสรอดอีกรอบ
ก็บอกแล้วไงว่าเกมที่แล้วมันหาคนแพ้แบบแพ้อย่างนี้ไม่ได้
อ๋อโอเค
อ่ะมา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 
อันนั้นมันแพ้ด้วยดวงอ่ะ
โจทย์แรก ไข่เจียวกับไข่ดาวสามสองหนึ่ง
ไข่เจียว
ไข่เจียวยกมือ
ว้าว
ว้าวโคตรเร็วเลย
เกมยังไม่จบอย่าเพิ่งเลือกของหาเออไฮไฟ
อย่าให้ลูกอย่าให้ลูก
โจทย์ที่สองญี่ปุ่นหรือเกาหลีสามสองหนึ่ง
เกาหลี
ใครญี่ปุ่นเรียบร้อย
อ่า
ญี่ปุ่นเฮ้ยเชิญครับ
มะนาวจะอยู่ที่เก่งแต่ว่าจะจากวิเตอร์ย้ายไปคงถิ่น
สามสองหนึ่ง action หรือ comedy สามสองหนึ่ง
action
ไป action มั้ง
เย้เอาคืนไปเพื่อน
คือใจเราก็ตรงกันอยู่นะเก่ง
เราไปล้างก่อน
โจทย์ต่อไป กาชาบูหรือโดมิโนสามสองหนึ่ง
กาชาบู
แล้วฉันเลือกอะไรได้อ้าวโดมิโนอ้าว
เมื่อกี้พี่เต้ไม่กาชาบูเหรอ
ไม่โดมิโน
อ๋อ
โดมิโน
ตอนแรกที่พูดกาชาบูเอง
โจทย์ที่ห้าคาวบอยหรือนินจาสามสองหนึ่ง
คาวบอย
นินจาคนเดียว
ติดใจได้อย่างไร
อ๋อต้องเอาไปดิ แฮตทริกแฮตทริก อ้าวเดี๋ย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 วแสดงว่า you สองคนต้องปล่อยฉุบกัน
อ๋อ
เพราะว่าเพื่อที่จะโยนมะนาวให้เออโยนเลมอนให้พี่โนเอล
มารายการเซอร์พ่อ
อ่ะถือถือไว้ก่อนถือไว้ก่อน
กี่แต้มกี่เป้า มาล้างก็ล้างเร็วสามแต้มชูชูชุบนะหนึ่งสามชูชูชุบ
เฮ้ย
ชูชูชุบ
ไม่ใช่แบบกติกา
อ๋อไม่ใช่สองสามอ่าสามสาม
เอาสามแต้มไง
เออเออเอาให้มันครบสามก่อน
ต่อต่อ
ชูชูชุบไป
ก็ไม่ช่วยอะไรอยู่ดี
มามามา
มาที่ว่าเร็ว
อ่ะ
มาก็เร็วกว่าอยู่ดีครับ
มาน้ำหรือมานี่มังกร
สิบแรงม้า
ครับ แต่ว่ายังไม่จบเพียงเท่านี้ เพราะว่าเราจะไปดู end credit ของการล้างจานของภูมิถิ่นกับพี่โนเอล
ใช่ เพราะฉะนั้น
เพราะฉะนั้น
หมาจะเร็วแค่ไหนแต่วิกเตอร์เป็นลิงขอบคุณครับ
ตัดภาพที่การล้างจาน
และนี่ก็คือ บทลงโทษสำหรับคนแพ้ ต้องมาล้างจาน เออผมอาสาล้างจานให้แล้วให้พวกหนึ่งไปทิ้งขยะแทนนะฮะ ซึ่งก็ ขยะมันเดินไกลเพราะฉะนั้นผมปวดเข่าอยู่ผมเลยล้างจานให้แทน ครับ เอ่อ พรุ่งนี้เราก็เป็นวัน blocking ซึ่ง ตื่นเช้าด้วย ผมก็จะรีบล้างจานนะครับ เพื่อที่จะเป็นรีบไปนอน ครับ ก็เอาไว้เดี๋ยวมาเจอกันในวันอื่น ขอตัว ล้างจานก่อน ก่อนจากกันไปนะครับ จงจำไว้ว่า เข้าเมืองตาหลิวไปอยู่ตาตาม
ตอนนี้นะครับก็เป็นช่วงเวลาเที่ยงคืนแล้ว หลังจากที่เรากินข้าวกันครับ แล้วก็มีคนโดนลงโทษไปก็คือภูมิถิ่นและพี่โนเอลต้องล้างจาน ซึ่งเมื่อกี้อยู่ก็ไปล้างจานมาแล้วนิดหน่อยแล้วตอนนี้ ตอนนี้นะครับเราพอดีแล้วว่า
คนแรงน้ำใจ
พอดีว่าเรามีน้ำใจช่วยเพื่อนถือขยะออกมาทิ้งหน้าหมู่บ้านนะครับ หนึ่งสองสามไป แล้วก็สำหรับ วันนี้ค่ำคืนนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ เราจะรีบไปอาบน้ำแล้วก็ไปนอนเพราะว่าพรุ่งนี้มีภารกิจตอนเช้า
นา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 ลี
อ่ะลาเร็ว ฟ้าลาแล้ว
Hardy hardy like a bag of Takis I'm
ไปแล้วบ๊ายบาย สวัสดีครับ